J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
ค่ะ
กา
สวัสดีค่ะ
กา
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชา
แอกุย
สวัสดีครับ
คณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวน
พี่กรณ์ เอ้ยพี่แก๊สหลบพี่กรณ์ก่อน
การนับตัวเลขกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
อ่ะ
เราจะฝึกทบทวนบ่อยๆเพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะได้นับจำนวนได้
สวัสดีครับ
แล้วก็จำตัวเลขได้นะคะ
ไปนั่งตรงนู้น นั่งพี่กรณ์นั่ง
แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่สาระการเรียนรู้
สวัสดีครับคุณครู
ไปร้องเพลงรอเพื่อนๆก่อนค่ะ ปรบมือ
ก็อันนี้
อ่าร้องเพลงลูก
ห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบให้ดังกว่านี้
มาร้องเพลง
อ่ะตบมือก่อนลูกนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าปรบใหม่อีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าเร็วคุณเก่งเลย หนึ่งสอง
เอามือจับหัว จับ
หัวเด็ก
หัวได้ไม่
หัวคำ
อ่ะ
ได้เดี๋ยวแม่จะรู้แล้ว
หู
คุณจับดีๆทำให้ถูกเก่งมาก
หัวไหล่ จับไว้ไว้จับจมูก
ส่งให้เราหลาน
จับจมูก
ปากตา
ด้วยนะ
ปากตา
จับแขน
เด็กๆจะได้เรียน
จับขา
แขนแขน
แล้วก็จับ
อืมก็มา
กัน
จับ
ที่
กระเด้
มากเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่
ดู
นับเร็ว
หนึ่งสองสามสี่
นี่แต่จะ
ห้าหกเจ็ด
ดัง
ห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้ง
นี่
ๆมือด้วย
แปดและเก้าสิบ
แล้ว
นับอีกที
ไปแล้ว
นับ
ครับผมไปแล้ว
อีกที
ครับ
ครับ
อาหารไทย
ค่ะไปตีกลองร้องเพลงกันค่ะเด็กๆหนึ่งสองมือตีกลองตะล็อกต๊อก
อ่ะตีกลอง
ไปแล้ว
แต่ล็อก
แต๊ก
ดีดีดี
ล็อกล็อกช่องให้ลูกอ่ะตี่
สามสี
นั่งตรงๆ
ดูให้ดีห้าหก ต้องกระจกเจ็ดแปดยิงปืนแปดดัง
ปุ้งปังปัง
ปองปองปองเก้าสิบกินกล้วยดิบปวดท้องร้อง
คน
เก่งมากร้องแอเลยนะคะยาดาเก่งมากอากอไก่เอาไว้ที
เอ็ม เจ
แก้มปอปลาเอาไว้ที่ปาก ตอเต่าเอาไว้ที่ตา
เอาเอา
ส่วนมอม้าไว้ที่จมูก
มาเก็บ
ลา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 ลอลิงเอาไว้ที่ไหล่
ฉันเร็ว
ขอไข่เอาไว้ที่แขน
เออ
เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ
เรียนนะ
เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ เก่งมากเลยค่ะ
อ้าวไป
เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้แล้วนะคะ
ตอนนั้น
หนูหนูทั้งหลาย
ไป
ลุกมองคุณครูมองไม่เห็นลุก
อย่าดื้ออย่าซน ต้องหัดท่องบน
ลุกก่อน
นี่
ตำรับตำ
ลุก
คนที่
ลา คุณพ่อคุณแม่
ไม่
ดีใจหนักหนา
นะ
ว่าหนูสัญญาว่าจะเป็นเด็ก
ใจเย็น
เก็บแขนเก็บขา ปิดตาสองข้าง ปิดหูเสียบ้าง แล้วนั่งสมาธิ อาหลับตาค่ะ หลับตานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันเลยนะคะ
เรียนไปเรียนไป มาหาละ
เออทำดีบังหน้า
วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทบทวนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เอ๊ะวันนี้เราจะไปทบทวนเรื่องอะไรกันนะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่สาระการเรียนรู้
เจ๊เต่า
คุณครู ก็มี
ตอนเอารถวาง
อ้าวคุณครูรุ้งยังไม่ได้ให้เด็กๆลืมตาเลย อ้าวเอาลืมตาขึ้นได้ค่ะ
ลืมตา
ลืมตาขึ้นได้ค่ะเก่ง
ไม่ได้มันตายแล้ว
อ่าลูก
มากๆเลย เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ
ไอ้ที เออแบบนี้
ลืมตาขึ้นได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
นี่ครูลุง
ตัว
อ่าแต่
สวย
ชี้ก่อน
ก่อนที่จะไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ
นี่ไง
คุณครูรุ้งก็
รูปนี้ครูสวยป่ะ
มีนิทานนะคะ จะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ มาแล้วนะคะ อ่า วันนี้คุณครูรุ้งมีนิทานเรื่อง
ตัวแหละ
จี๊ดจ๊าดขี้อิจฉามาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานเราต้องทำยังไงคะ
ปิดก่อนลูก
ปิด
เจ๊เต่า
ปิดมันปิดเสียงก่อนปิดไมค์ก่อนเร็วๆอ่ะปิดสิหนูปิดสิหนูปิดเองเลย
ไมโครโฟนให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเด็กๆจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ
มือปิดมัน
เก่งมากลูก
นานแล้วนะ
ลูกไดโนเสาร์พันธุ์เวโลซีแรปเตอร์ตัวนี้ มีชื่อว่า จี๊ดจ๊าด เธอเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใส
จ้า
จี๊ดจ๊าดรักแม่มากที่สุดในโลก
พ่อของ
เพราะแม่ใจดี และคอยดูแลเธอเสมอ อ้าว ลูกไดโนเสาร์ ชื่ออะไรคะ จี๊ดจ๊าดนั่นเองนะคะ แม่ก็รักจี๊ดจ๊าดมาก ทุกเช้าเวลาตื่นนอน แม่จะบอกจี๊ดจ๊าดว่า อรุณสวัสดิ์จ้ะลูกรัก แล้วก็จุ๊บจี๊ดจ๊าดหนึ่งที ทำให้เธอรู้สึก สดชื่นแจ่มใสไปทั้งวันเลย ทุกคืนก่อนเข้านอนก็เช่นกันค่ะ คุณแม่จะพูดว่า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ลูกรัก แล้วก็จุ๊บจี๊ดจ๊าดหนึ่งที ทำให้เธอหลับปุ๋ย สบายไปทั้งคืนเลยนะคะ เย็นวันหนึ่งขณะที่แม่กลับบ้าน จี๊ดจ๊าดกับแม่เจอลูกไดโนเสาร์กำลังยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นเลย ฮือเห็นไหมคะ ลูกไดโนเสาร์ตัวเล็กไหมคะ เขาตัวเล็กมากเลยนะคะ เขาพลัดหลงจากคุณแม่ของเขา ไดโนเสาร์น้อยตัวนี้มีชื่อว่าแป๋วแหวว เป็นลูกไดโนเสาร์พันธุ์คอมซอกทาซัสนะคะเด็กๆ แป๋วแหววเล่าว่า เธอวิ่งไล่แมลงปอจนเพลิน จึงพลัดหลงฝูง หลงทางด้วย โอ้อย่าร้องไห้เลยนะ ตอนนี้ใกล้ค่ำแล้ว ไปอยู่กับป้าก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยตามหาแม่ ของจิ๊ดจ๊าดนะเอ่อแม่ของจิ๊ดจ๊าดก็บอกแป๋วแหววนะคะ ว่าเดี๋ยวเขาจะพาตามหาแม่ในวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้ให้ไปนอนกับจิ๊ดจ๊าดกับคุณแม่ของจิ๊ดจ๊าดก่อนนะคะ เมื่อเมื่อแม่ของจิ๊ดจ๊าดดูแลแป๋วแหววเหมือนลูกตัวเอง ทุกเช้าเวลาตื่นนอน แม่จะบอกว่า สวัสดีจ้าอรุณสวัสดิ์ลูกรัก แล้วก็จุ๊บจิ๊ดจ๊าดหนึ่งที จุ๊บแป๋วแหววหนึ่งทีนะคะ ทุกคืนก่อนเข้านอนเช่นกัน คุณแม่ก็จะพูดว่าราตรีสวัสดิ์แล้วก็จุ๊บทั้งจิ๊ดจ๊าดกับแป๋วแหววนะคะ แต่ไม่นานนักจิ๊ดจ๊าดเริ่มรู้สึกแปลกๆ ยิ่งแม่ใจดีกับแป๋วแหวว จิ๊ดจ๊าดยิ่งไม่พอใจ พอถึงเวลานอน จิ๊ดจ๊าดก็ไม่ยอมนอน ทำไมลูกไม่ยอมนอนล่ะจ๊ะ แม่ถาม แป๋วแหววเบียดหนูอยู่เรื่อยเลย หนูอึดอัดนอนไม่หลับเลยจ้ะ จิ๊ดจ๊าดฟ้องแม่ แป๋วแหววจึงเลี่ยงออกมานอนข้างนอก หนาวตามลำพังเห็นไหมคะ น่าสงสารแป๋วแหววไหมคะเด็กๆ แป๋วแหววเขาเสียสละนะคะ เขาไม่ยอมไปนอนเบียดให้จี๊ดจ๊าดต้องรำคาญใจนะคะ เขายอมออกมานอนข้างนอก เวลาออกไปหาอาหารแม่จะจับแมลงมาป้อนแป๋วแหวว เพราะเธอยังเป็นเด็กตัวเล็กเห็นไหมคะ แป๋วแหววตัวเล็กมาก แต่จี๊ดจ๊าดน้อยใจจึงแกล้งงอแงไม่ยอมกินอาหาร จี๊ดจ๊าดเขาก็อิจฉาแป๋วแหววนั่นเอง ทำไมลูกไม่ยอมไปหาของอร่อยอร่อยกิน ไม่หิวหรอจี๊ดจ๊าด แม่ถามจี๊ดจ๊าดนะคะ หนูจะให้แม่ป้อน หนูจะกินแบบแป๋วแหวว เห็นไหมคะ เด็กๆโตแล้วเด็กๆต้องรับประทานเองใช่ไหมคะ ไม่ต้องให้คุณแม่ป้อนแล้วนะคะ ต้องรับประทานเอง จี๊ดจ๊าดมัวแต่อิจฉาแป๋วแหววทำให้หงุดหงิดและไม่มีความสุข เธอจึงหาทางเรียกร้องความสนใจจากแม่อยู่เรื่อย ลองแกล้งหนี ไปดีกว่า แม่ต้องเป็นห่วงและออกตามหาเรา ทีนี้จะได้เลิกสนใจแป๋วแหววสักที ดีไหมคะเด็กๆ หนีออกนอกบ้านดีไหมคะ ดีไหมคะลูก ไม่ดีนะคะ เห็นไหมคะจี๊ดจ๊าดเขาก็จะออกนอกบ้านเพื่อไปเรียกร้องความสนใจนะคะ วันรุ่งขึ้น แม่ออกไปธุระแต่เช้า จี๊ดจ๊าดจึงแอบหนีไปเที่ยวเล่นในป่า แล้วรอให้แม่ออกตามหาอยู่ตั้งนาน แต่แล้วแม่ก็ยังไม่มาสักที รอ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 แม่จนฟ้ามืดตึ๊ดตือฮือฮือแม่จ๋าแม่อยู่ไหน จิ๊ดจ๊าดทั้งหนาวทั้งกลัวจับใจ แล้วก็นึกถึงตอนที่แป๋วแหววพลัดหลงกับแม่ ว่าเป็นยังไงคะ เวลาพลัดหลงจากคุณแม่นะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกกลัวแล้วก็หนาว รู้สึกกลัวมากเลย ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา จิ๊ดจ๊าด จิ๊ดจ๊าดอยู่ไหนลูก จิ๊ดจ๊าด ทันใดนั้น จิ๊ดจ๊าดก็สะดุ้งตื่น เอ๊ะ เสียงใครคะ จิ๊ดจ๊าดรีบวิ่งตามเสียงนั้นไปจนเจอแม่ แม่จ๋าหนูนึกว่าแม่จะไม่มาตามหาหนูซะแล้ว แม่กอดปลอบขวัญจิ๊ดจ๊าดแล้วบอกว่า แม่เป็นห่วงลูกมากเลยนะ ลูกรู้ไหม ตอนนี้แป๋วแหววเขาเจอแม่ของเขาแล้ว แต่ยังไม่ยอมกลับ เพราะว่าจะช่วยตามหาจิ๊ดจ๊าดนั่นเอง เห็นไหมคะ แป๋วแหววเขาเป็นเด็กดีมีน้ำใจนะคะ เขาเจอแม่เขาแล้ว แต่เขายังเป็นห่วงจิ๊ดจ๊าดอยู่นั่นเอง เขาจึงมาออกตามหานะคะ คืนนั้นอากาศหนาวมาก แม่จึงเรียกแป๋วแหววมานอนด้วยกัน จิ๊ดจ๊าดก็แบ่งอ้อมกอดของแม่ให้โดยดี เห็นไหมคะ จิ๊ดจ๊าดเขาก็เริ่มรักแป๋วแหววแล้ว เพราะว่าแป๋วแหววมีน้ำใจกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเป็นเด็กมีน้ำใจนะคะ มีน้ำใจกับเพื่อนๆนะคะ แล้วจิ๊ดจ๊าดก็หันไปบอกแป๋วแหววว่าที่นอนอยู่ข้างๆว่า ราตรีสวัสดิ์จ้ะน้องแป๋วแหวว แล้วก็จุ๊บหัวแป๋วแหววหนึ่งที จากนั้นสามแม่ลูกก็กอดกันอย่างอบอุ่นเห็นไหมคะ เขาก็รักกันแล้วนะคะ ไดโนเสาร์สามตัว เขาไม่อิจฉากันแล้วนะคะ เด็กๆ สำหรับนิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปฝึก นับจำนวนกับตัวเลขเช่นเคยนะคะ
ก็ดู
ให้เด็กตั้งใจฝึกนับนะคะ เด็กๆจะได้นับได้แล้วก็บอกตัวเลขได้นะคะ อ่าเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ
ต้องทำเอง
ว้า
นั่น
ย
อ่า เด็กๆมาสังเกตรูปภาพนี้ไก่มีกี่ตัวคะ
มีกี่ตัว
อ้าว น้อง น้องปลื้มครับ น้องปลื้มไก่มีกี่ตัวครับ ปลื้ม
พูด
ตอบทีละคน
อ๋อ ไก่มีหนึ่งตัวเท่ากับเลขหนึ่ง อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าใครตอบได้ให้เปิดไมค์ตอบเลยนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะไม่ไล่ชื่อ ให้เด็กๆสามารถเปิดไมค์ตอบได้เลย โอเคไหมคะ อ่า ไปดูรูปภาพแรกกันเลยนะคะ ไก่หนึ่งตัว
ตอบเลย
เท่ากับเลขอะไรคะเด็กๆ
ไปเลย
เลขอะไรคะ
เลขหนึ่งเก่งมากค่ะ
ไม่เห็นละเพื่อนเออ
ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ
ควาย
ควาย ควายมีกี่ตัว เราไปนับกันค่ะ หนึ่ง สอง ควายมีกี่ตัวคะ
สอง
มีสองตัว
กี่ตัวนะคะ
เท่ากับเลข
สองตัว
ไม่เป็นไรนะ
เท่ากับเลขสองนะคะ
อยากดูอยากดูผมก็บอกว่าเลขสอง
โอเค
อ่าต่อไปลูกลิงมีกี่ตัวเอ่ย เด็กๆมานับกันค่ะ หนึ่ง
ปะคะน้องออม
สองสาม
อ่านับลิงก่อนนับลิงกี่ตัวหนึ่ง
ลิงสามตัวเท่ากับเลขอะไร
สองอ่านับเอง
เก่งมาก
คะ
ขอพี่ก้านับเอง หนึ่ง
เท่ากับเลขสาม
ส องสาม
ต่อไปนะคะ อ้าว มาดูเสือเลย เสือมีกี่ตัวคะเด็กๆ มาดูกันค่ะ
อ่ะเสือมีกี่ตัวนับเสือก่อนครับเสือ
มานับกันค่ะ หนึ่ง
อ่านับเสือ
กี่ตัวคะ
สองสาม
ที่เสือนะ
สองสามสี่
สี่ เสือสี่ตัว
ยก
เท่ากับเลขสี่
ให้คุณครูเห็นได้เห็นไหม
ให้เด็กๆ
สี่
ครู
สังเกต
ตัว
ก็มองครูไม่เห็น
รูปภาพกับตัวเลขด้วยนะคะ
อ่า
เขาจะสัมพันธ์กันนะคะ
ตัวค่ะ
ต่อไปเป็นตัวอะไรคะ เด็กๆ ตัวอะไรคะ
หมากี่ตัวครับ
ดูก่อนนับก่อนแล้วเดี๋ยวย่าให้กินนับก่อน
หมาลาย
ม้าลายม้าลาย
กี่ตัวครับ
ไปก่อนนับเร็วหนึ่ง
มีกี่ตัวเด็กๆไปนับกันค่ะ
สองสามสี่
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
สี่ห้า
ม้าลายห้าตัวเท่ากับ
ยกเสียงอ่ะห้าตัว
พูดดังๆตอบดังๆสิ
เลขห้านะคะ
ห้า
เก่งมากค่ะ
ตอบดังๆสิครับ
ต่อไปเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ
ผีเสื้อกี่ตัวครับ
รูปอะไรคะ
หนึ่ง
คือผีเสื้อ
ผีเสื้อ ก่อนต่อ
ผีเสื้อผีเสื้อมีกี่ตัวเด็กๆไปนับกันค่ะ
นับ
อ่านับชี้นับชี้
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
มีบัตรหนึ่ง
ห้า
ห้า
ห้า หกอ่ะ
หก
ผีเสื้อหกตัว
ยกสองมือ
เท่ากับ
มือ
หกนะคะ
นี่ตรงนี้
ใครนับได้คะ เอ๊ะ คุณครูรุ้งไม่เห็นเด็กๆนับตามเลย นับตามเสียงดังๆเลยนะคะ
เห็นไหมครูบอกให้นับตามเลยเห็นไหม
ต่อไป
นับ
รูปภาพอะไรคะเด็ก
ตัว
แม่หนอ
ๆ
รูปอะไรครับ
รูปอะไรลูกรูปอะไร
รูปภาพนก นกมีกี่ตัว
รูปนก
น้องเข้ามาลูก
เด็กๆไปนับกันค่ะ
นกกี่ตัวครับนับ
อ่ะ
บ้านแม่มีเยอะแล้ว
หนึ่ง
เก่ง
สอง
อ่ะแต่นับก่อน
นับดิ
สาม
นับก่อนแล้วย่าให้นับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่
ชี้ด้วยสิ
เก้า
ห้า หก
สาม
เจ็ด
หก
นก
เจ็ด
เจ็ดตัว
นับตามครู
เท่ากับเลขเจ็ดนะคะ
เจ็ด
ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ
เจ็ดกี่นิ้วครับ กี่นิ้วยกนิ้ว
ใครตอบถูกบ้างนะใครตอบถูกบ้างคะ
ดูครูก่อนดูครูก่อน
ใครตอบถูกบ้าง
ยกมือขึ้น
ยกยัง
ใครตอบ
ต่อไป
ไงเจ็ด
ถูกยกมือขึ้น
รูปอะไรคะ เด็กๆรูปอะไรคะ
ยกอย่างนี้ หมีแทน
รูปอะไรคะเด็ก
หมีแพนอะไรหมีแพนด้า
พูดดังๆ
ๆหมีแพนด้า หมีแพนด้ามี
กี่ตัว
อ่ะพูด
กี่ตัวเด็กๆไปนับกันค่ะ
นับ นับ
หนึ่งสอง
หนึ่ง
สาม
สาม
สี่ ห้า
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 หก
หก
เจ็ด
แปด
แปดเอายก
ด้าแปดตัวเท่ากับเลขอะไร
ยกมือ
แปดตัวลูกแปดตัว
คะ
ยกมือ
เท่ากับเลขแปดนะคะ
นี่
นั่งดีๆสินั่งดีๆสิลูก
อ้อแพนด้าแปด
สามนิ้วดิ
แล้วคุณเรียนจบ
ตัวเท่ากับเลขแปด
นี่นี่สาม
นั่งดีๆก่อน
อ้าว ต่อไป
อ่ะยกไว้แปดแล้ว
รูปภาพอะไรคะ
สุนัขกี่ตัวหมากี่ตัว
สุนัขนะคะ
แปดแล้ว
นี่ตัวอะไรบอกก่อน
เด็กๆมานับกันเลยค่ะ
นี่ตัวอะไร
นับ
หนึ่ง
อ่ะนับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
ดังๆ
หก
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เก้า
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้า
เจ็ด
แปด
แปดเก้ากี่ตัวครับ
เก้า
เก้า
สุนัขเก้าตัวเท่ากับเลขอะไรคะ
เออเก่งมาก เก้านับ
เท่ากับเลขอะไรคะ
เก้า ตอบด้วยสิครับพี่ตอบ
ตอบดัง
เท่ากับเลขเก้านะคะ
เลขเก้า
อ่ามาถึงรูปภาพสุดท้ายแล้วรูปอะไรคะ
มดกี่ตัว
ๆรูปอะไรนี่รูปอะไร
กี่ตัว
รูปอะไรคะเด็ก
ดังๆสิขึ้น
สีหมดไหม
มด
ดังๆขึ้น
สี
ๆมดนะคะ
หมดแม่
มานับมดกันค่ะมดมีกี่ตัวคะเด็กๆมด
นับ อ่านับสิหนูช่วยย่านับ
สิบ
ตัว
นับ
แม่
หนึ่ง สอง
สาม
สอง
สาม
สาม
สี่
สอง
ดัง
สี่
ห้า
ห้า
ๆห้า
หก
หก
เจ็ด
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
แปด เก
เก้า
สิบ
้าสิบ
มีกี่ตัว
ยกกี่นิ้ว
สิบมีหนึ่งกับ
คะ มีกี่ตัวคะเด็ก
นิ้วยกยังไง
สิบมีหนึ่งอะไร
มีเล็กด้วยอ่ะ
สองมือ
ๆตัวนะคะมดมีสิบตัว
แม่เล็กด้วย
เท่ากับเลขสิบนะคะ
ไม่เล็กออกไม่เล็กเลย
เอายกไงหนึ่งกับศูนย์เออหนึ่งกับศูนย์
เล็กเลย
ตอบด้วยสิทำเก่งตอบเร็ว
อ่าต่อไปสำหรับการนับของเราก็ได้จบลงแล้วให้เด็กๆมาทำการบ้านกันค่ะ
นี่ก็สุด ไป
พร้อมกันหรือยังคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปทำ
พร้อมแล้วครับ
แล้วเออ
การบ้านกันนะคะ
ต้อง
ให้เด็กๆหยิบแบบเรียนเล่มนี้ขึ้นมา แบบเรียนคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะให้เด็กๆ
เดี๋ยว
รู้
หยิบขึ้นมาเตรียมไว้รอเลย
ไปหยิบกันบ้านพี่ก่อน
จากนั้นให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบนะคะ
จะจับ จับจับแล้วล่ะจับแล้วล่ะ
อ่าหน้าที่ยี่สิบก็คือเลขยี่สิบอาราบิ
แล้วล่ะ
เลขสองกับศูนย์
กของเรานะคะ
ขอมาก่อน
อ่าก็คือหน้านี้นี่เองให้เด็กๆสังเกตนะคะ
ขอไม่ต้อง
เลขสองกับเลขศูนย์
อีกอีกเร็วๆเดี๋ยวเปิดไม่ทันที่สอง
หน้าที่ยี่สิบอ่าพร้อมกันหรือยังคะ เรามาฟังโจทย์กันค่ะเด็กๆ
เออ ก็มาเนี่ย ก็มาเนี่ย
อ่าให้
ไป
เงียบเงียบ
นักเรียนนะคะเขียนกากบาททับ
แค่มีตรงด้วย
อ่ะตั้งไฟตั้งใจฟังก่อน
ใช่ไหม
ภาพที่แสดงความสูงหรือ
กากบาทนะ
เอาไปลูก
เตี้ย
สูง
อะไร
ตามคำสั่งนะ
เตี้ย
แข็งหน่อยขอแข็ง
คะ อ่าเดี๋ยวคุณครูรุ้งจะสุ่มถามด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูรุ้งจะสุ่มถามด้วยนะ
แข็งหน่อย แข็งหน่อย
คุณครูจะถามนะก่อนเสียงดังๆนะ
อ่าน้องยาดาคะดูภาพแรกนะคะเขาถามว่าระหว่าง
เจ็บนะ
ครูถามดูก่อน
ยีราฟกับ
ดู
ครู
กระต่าย
ที่ครูสอน
ถามนี่
ภาพใดสูงกว่ากันคะ
แล้วเดี๋ยวให้กิน
สูงอันไหนสูงสูงตอบสูง
อ่ายีราฟหรือกระต่ายคะ
คืออะไร บอกสิ
ยีราฟเก่งมากค่ะปรบมือให้ยาดาหน่อยค่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยแล้วตบมือให้เพื่อนหน่อย
อ่าคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ
อ่ะกากบาท
ใส่
ยีราฟนั่นเองนะคะ
ยีราฟอ่ะกากบาทยีราฟกากบาท
ยีราฟนะคะ
อ่ะจับปากกากากบาท
อ่าไปดูข้อต่อไปนะคะ
เก่งมากลูกอีกอัน
อ่าน้องต้นกล้าครับน้องต้นกล้า
เย้ ค่ะครูฟัง
น้องต้นกล้าดูนะ
ครับครับ
ไม้ลื่นกับไม้โยกข้างล่างภาพใดเตี้ยกว่ากันครับ
นี่ เดี๋ยวย่าเก็บให้
ภาพใดเตี้ยกว่ากัน
ม้า ม้า
เตี้ยเตี้ยกว่า
ม้าดังๆม้าครับ
ไม้ลื่นหรือม้าลูก
ครับพูดสิ
มาครับ
ภาพ ม้าครับเก่งมากปรบมือให้ต้นกล้าหน่อยอาเด็กๆต้องการอะไรคะ
อืมต้นกล้าก่อนตบมือก่อนเดี๋ยวย่าเก็บให้ตบมือก่อน
กาม้านะคะเขาถามว่าภาพใดเตี้ยกว่ากัน อ่ามาดูภาพที่สามนะคะภาพที่สามรูป
อ่ะกากบาทม้ากากบาทม้า
โรงเรียนกับ
จับประกันจับดีๆ
ธงชาตินะคะ โรงเรียนกับธงชาติอ่าเด็กๆสามารถเปิดไมค์ตอบได้อันนี้คุณครูรุ้งให้เด็กๆตอบได้เลย
โครงอะไรเทียบ เก่งมาก
เขาถามว่าโรงเรียนกับธงชาติ
ครับ โรงเรียนกับ
ภาพใดเตี้ยกว่ากันคะ
คำตอบนี้
อ่ะตอบโรงเรียน
โรง
อันไหนเตี้ยกว่ากันคะวา
โรงเรียน
เรียน
เลนอันไหนเตี้ยกว่ากันคะ
อ่ะกากบาทโรงเรียน กากบาทโรงเรียน
ครับ
อ่าโรงเรียนเก่งมากค่ะ
เก่งมาก
ปรบมือให้ตัวเองด้วย อ่ากากบาททับโรงเรียนนะคะ
เก่งมาก
อืม
ต่อไปนะคะเด็กๆสามารถเปิดไมค์ตอบคุณครูรุ้งได้เลยนะคะ
เพื่อนทำตามแล้ว อืม
เขาถามว่าแจกันสองใบนี้
เสียกัน
ดอกไม้
แจกันใบไหนที่สูงกว่ากันคะ
มีดอกไม้สาม
ไปไหนสูงกว่ากัน
ใบแรกหรือว่าใบที่สองคะ
อัน มีดอกไม้สาม
ไปไหนครับไปที่
ใบ มีสามดอกมามีดอกไม้สามดอกบอกครูสิ
อ่ะตา
อ่าคำตอบที่ถูกต้องก็คืออันนี้นะคะ
จากแล้วเลย
เป็นภาพ
พอแล้ว
กากบาทอันนี้
ที่ สูงกว่านะคะ เขาถา
สูงกว่า
พอพอ
มหา ภาพที่สูงกว่านะ
เออ
ใช่
คะ
ต้อง
เนี่ยเพราะว่าอันนี้มันสูงกว่านี้เห็นไหมลูกอันนี้เตี้ยเห็นไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูภาพแรกก็คือเขาถามว่ายีราฟนะคะ
เออถูกแล้ว คุณครูลุงคะ
อ่าเขาถามว่าภาพใดสูงกว่ากันยีราฟหรือกระต่ายคำตอบที่ถูกต้องก็คือยีราฟนั่นเอง
ยีราฟ
ส่วน
ดูดีว่า
ภาพที่สองนะคะ เขาถามว่าภาพใดเตี้ยกว่ากัน ถ้าเด็กๆคิดว่าภาพใดเตี้ยก็
เรียก หมา
กากบาททับได้นะคะ ส่วนภาพที่สามเขาก็ถามหาภาพที่เตี้ยกว่าเช่นกันนะคะ เด็กๆก็กากบาททับได้เลย ภาพที่เตี้ยกว่า
นี้อยู่
ภาพสุดท้ายเขาก็ ถามหาภาพที่สูงกว่านะคะ แจกันสองใบนี้อันไหนสูงกว่า เด็กๆก็
น้อง
กากบาททับนะคะ เด็กสามารถดูของคุณครูรุ้งเป็นตัวอย่างได้นะคะ
ได้ไหม
คุณลุงคะแล้วต้องระบายสีระบายสีไหมคะ
อ่าระบายสีก็ได้ค่ะ ตามจินตนาการเลยนะคะ ให้เด็กๆระบายสี
ได้แล้ว
ที่เด็กๆได้กากบาทนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้ระบาย
ส่วนที่ไม่กากบาทเด็กๆไม่ต้องระบายสีนะคะ
ค่ะค่ะขอบขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ระบายเฉพาะ ส่วนที่เด็กๆกากบาทนะคะ
ระบายเฉพาะที่หนูกากบาทนะลูกระบายเฉพาะที่กากบาท
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วให้เด็กๆไปทำการบ้านนะคะ
อ่ะเดี๋ยวสวัสดีคุณครูก่อนพูดเดี๋ยวก่อนตั้งใจก่อน
อ่าเด็กๆเอาข้อสอบมาส่งทุกคนหรือยังคะทำข้อสอบกันเสร็จหรือยัง
สวัสดี แล้วครับ
บอกแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ ค่ะสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็จบลงแล้ว
อ้าว
ก่อนออกจากบ้าน ควรสวมใส่อะไรคะ
ต้องไปครับ
แม่
ใส่แมส
ใส่
แมสนะ
โดน
แมส
คะ
น้ำมู
ช่วงนี้เราควรออกนอกบ้านไหมคะเด็กๆ
โอ้ ใส่แมสล้างมือ
เราควรออกนอกบ้านไหม
ไม่ควร
ไม่ควรค่ะ
เราไม่ควรออกนะคะ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ
ไม่ควร
เพราะช่วงนี้โรคระบาดหนักนะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วย ล้างมือบ่อยๆ ล้างมือก่อนรับประทานอาหารแล้วก็ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูรุ้งขอแคปหน้าจอก่อน
แม่แล้วหัวแล้วแม่หนู
ให้เด็กๆ
อ่ะ
แคปหน้าจอทำท่า
วาง
ถ้า
ลงเลยค่ะ
หล่อ
เรารอทำท่าไหน
ให้เด็กๆวางดินสอ
ไหนทำท่า mini heart นี่ mini heart อ่าดูมองครู
ลงเลย อ่าทำท่าที่เด็กๆชอบนะคะ เอาวันนี้เราจะกดไลค์กันดีกว่า เอานิ้วโป้งขึ้นมา
อ่ากดไลค์ครูให้กดไลค์
นิ้วโป้งอยู่ไหน
ละอ่ะ
โป้งอยู่ไหน
ทำงี้
เดียว
อยู่นี่จ้ะ
อย่างนี้หันทางนี้
ดูนี่
ยกเออยกยก
จ้ะ อ่าพร้อมกันหรือยังคะ
ยกเฉยๆยกเฉยๆยกไว้
อ่ายิ้มหวานค่ะ
สองนิ้วสองนิ้วเลยสองนิ้ว
ยกไว้
หนึ่งสอง
ยิ้ม
อ่า
สาม
หวาน
ให้ครู
ยิ้มหวานค่ะ
ยิ้มหวาน
อ่ามองมองกล้องยิ้ม
พี่กรณ์มองคุณครู
ยิ้มอะไร
เฉยๆดิ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วพบกับคุณครู
อย่าเพิ่ง
ก่อน
คุณครู
รุ้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ
ไม่กด
บ๊าย
คะ
อะไรไม่กดไม่
บาย
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กดไม่
สวัสดีครูนุกรอง
บ๊ายบา ย
สวัสดีครับอีกที
อะไร
บายค่ะ
หนึ่ง
บ๊ายบาย
ค่ะเพื่อนเพื่อน
ค่ะ
มีได้
บ๊ายบาย
เดี๋ยวดิสวัสดีไหม
สวัสดีที่
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.